สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเด็กทุ่งแฟนเพจครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินครับเฮ็ด ต้มยำกุ้งครับเฮ็ดต้มยำกุ้ง ไปเริ่มกันครับ นี่ครับวัตถุดิบเฮาก็สิมีจังซี่ครับ กุ้งกับปลาหมึกครับ ก็จะมีน้ำ น้ำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ แล้วก็ นี่อย่างไรมัน บักบักเขี้ยครับมะเขือเทศครับ แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้าด้วย เด้อครับ เฮาก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปครับ ใส่เกี๊ยมลงไปครับโอ้บ่แม่นครับ บาดนี้เฮาก็สิใส่ กุ้งใส่ปลาหมึกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไป น้ำเดือดๆครับ คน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 มันเข้ากันครับ สุกแล้วเฮาก็ บาดนี้ก็เสร็จแล้วครับเป็นไงครับหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ เสียมือแล้วพานครับพี่น้อง สวัสดีครับ